น้องคะหน่อไม้แบบนี้นะยายสามักคักๆเลย แกะออกแล้วก็ทุบปอกไม้ไล่เสียวนอส่ำใดพุ่น มันก็มีจังซี่ล่ะพี่น้องหน่อไม้ไล่นั่น มันบ่มันบ่หน่อใหญ่คืออันพุ่นแหนงมันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนะหน่อนี่นะเบิ่งน่ะ นั่น มันก็ส่ำนี้ตัวพี่น้องเนาะนี่หน่อแบบนี้สิพี่น้อง นี่ หน่อขึ้นที่มารอไหหน้ามื้อนี้ เลยมาส่องเบิ่งมันแม่นอยู่บ่ พี่สาวว่าหน่อไม้มันบ่มีโอ้ย เล่าก็ พุ่นน่ะ สวัสดี ตอนเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องยายสาพามา สวัสดี ตอนเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องยายสาพามา อยู่หน้ากะโดนพี่น้องเอ้ยมักไฮ่มักนาชีวิตก็ได้ ผู้นี่ พุ่นกอพุ่นก็กำลังสิออก ส่วนพี่น้องมาหาหน่อไม้พุ่นนะพี่น้องเบิ่ง ก่อนป๊อกป๊อก แล้วก็ไปต้ม ยองยานางพี่น้องเอ้ย อะไรก็ช่างเถอะค่ะทุกคนค่ะถ้า ถ้ามันนี่หน่อแบบนี้สิพี่น้อง นี่ หน่อขึ้นมันสิเบิดพี่น้องอีหยังกะยา มันสิเบิดแล้วนี่สมมติว่าปีนี้มันสิออกมันสิเบิดแล้วนี่นะเพราะว่าฝนก็สิเบิดนี่นะลมหนาวบ่ได้มักความหรูหราอีหยังเด้ยายสาพี่น้องค่ะ มักอยู่แบบกับธรรมชาติ อันอยู่เว้าง่ายๆพี่น้องค่ะ อันมักสิกินหน่อไม้หยังแน่เนาะค่ะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็มีทั้งสังไพรหน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้โอ้ยหลายอย่างพี่น้องเฮาจะอันเที่ยวหาหน่อไม้ยำน้ำห้วยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำกำลังไหลจากห้วยเอื้อยเอื้อยเลยค่ะพี่น้อง ค่ะมันบ่มีว่าซั่น บอกให้เรามาหาไปแกงเราว่ามันบ่มี เออมันก็ขึ้น ขึ้นสูงแหมพี่น้องเพราะว่ายายสากะ นี่หน่อแบบนี้สิพี่น้อง นี่ หน่อขึ้นที่อยู่หน้ากะโดนพี่น้องเอ้ยมักไฮ่มักนาชีวิตก็ได้ ค่ะมันบ่มีว่าซั่น บอกให้เรามาหาไปแกงเราว่ามันบ่มี เออมันก็ขึ้น ขึ้นสูงแหมพี่น้องเพราะว่ายายสากะ มันสิเบิดพี่น้องอีหยังกะยา มันสิเบิดแล้วนี่สมมติว่าปีนี้มันสิออกมันสิเบิดแล้วนี่นะเพราะว่าฝนก็สิเบิดนี่นะลมหนาวค่ะยังบ่ทันเบิดดอก ฝนก็ยังบ่ทันเบิดดอกค่ะพี่น้อง ยายสาก็สิเอาไปแกะแกะแล้วก็สิทุบพี่น้องทุบแกงแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องอันเที่ยวหาหน่อไม้ยำน้ำห้วยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำกำลังไหลจากห้วยเอื้อยเอื้อยเลยค่ะพี่น้อง ก็สิกินหน่อไม้หยังแน่เนาะค่ะเนาะ เทสาก็บ่ค่อยได้เข้ามาอู้นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง นี่หน่อจั่งซี้ล่ะมันสิแกงแซ่บพี่น้อง นี่ล่ะหน่อไม้ไร่ทางใดผักใส่แงะมาทุบ เอ้ยมาแกงใส่นี่โอ้โห หุ่นหน่อหนึ่ง นี่เทสาสิมากินหน่อไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยมันกำลังออกอีกพุ่นน่ะทั้งใต้พี่น้อง โอ้ยยังสิออกหลายอยู่นี่ค่ะพี่หน่อไม้ไร่พี่น้องนี่ล่ะเขาเรียกหน่อไม้ไร่ของแท้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่หน่อจั่งซี้พี่น้องเอาไป แกะแล้วทุบแกงพี่น้องดีอีหลอเลยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาเลาะกำกอกำก่อยหาหมบหาซองหาหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เออ คิดหุ่นหน่อหนึ่ง นี่เทสาสิมากินหน่อไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยมันกำลังออกอีกพุ่นน่ะทั้งใต้พี่น้อง โอ้ยยังสิออกหลายอยู่นี่ค่ะพี่ดีอีหลอเลยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาเลาะกำกอกำก่อยหาหมบหาซองหาหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เออ คิดแต่เก่ายายสาก็มาหาสิบเบ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ซ้ำสิปิ้งสิกินแลงกินเที่ยงนี่ก็ยายสาก็มานั่ง นั่งสิดหม้องนี่ล่ะอันเที่ยวหาหน่อไม้ยำน้ำห้วยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำกำลังไหลจากห้วยเอื้อยเอื้อยเลยค่ะพี่น้อง นะหน่อนี่นะเบิ่งน่ะ นั่น มันก็ส่ำนี้ตัวพี่น้องเนาะอันเที่ยวหาหน่อไม้ยำน้ำห้วยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำกำลังไหลจากห้วยเอื้อยเอื้อยเลยค่ะพี่น้อง อันเที่ยวหาหน่อไม้ยำน้ำห้วยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำกำลังไหลจากห้วยเอื้อยเอื้อยเลยค่ะพี่น้อง นอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้องรู้จักบ่คะพี่น้องค่ะ คือยายสานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เออเป็นคนมักธรรมชาติอีเหี้ยวจังสิเขาเรียกขึ้นขึ้นเหี้ยวพี่น้องแบบนี้นะ พุ่นทางในมันยังออกปุ๊บถีบอยู่พี่น้อง แบบว่าพุ่นอุ้ยหน่อใหญ่ตัวทางข้างในพี่น้องเห็นบ่นะโอ้ย แซ่บสุดๆเลยค่ะพี่น้องคะ ยายสาก็เลยมาส่องเบิ่งมื้อนั้น มื้อขบุญข้าวสากพี่สาวยายสามาหาเพิ่นจักสิกินหน่อไม้หยังแน่เนาะค่ะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็มีทั้งสังไพรหน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้โอ้ยหลายอย่างพี่น้องเฮาจะปอกปอก แล้วก็ไปต้ม ยองย่านางพี่น้องเอ้ย อะไรก็ช่างเถอะค่ะทุกคนค่ะถ้า ถ้ามามาล้อไหหน้ามื้อนี้ เลยมาส่องเบิ่งมันแม่นอยู่บ่ พี่สาวว่าหน่อไม้มันบ่มีโอ้ย เล่าก็ พุ่นน่ะมันเอาไปทุบไปแกงแซ่บให้ได้นะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แล้วพี่น้องไปเบิ่งก่อน สิหักไปแกงอยู่มื้อแลงพี่น้องคะ มันบ่มีว่าซั่น บอกให้เรามาหาไปแกง ลาวว่ามันบ่มี เออ มันก็ขึ้น ขึ้นสูงแหมพี่น้อง เพราะว่ายายสากะว่ามันบ่มีว่าซั่น บอกให้เรามาหาไปแกง ลาวว่ามันบ่มี เออ มันก็ขึ้น ขึ้นสูงแหมพี่น้อง เพราะว่ายายสากะอยู่นากะโดนพี่น้องเอ้ย มักไร่มักนาชีวิตก็ได้ มันสิแกงแซ่บ ยายสาก็บ่อยากพี่น้องบัดนี้ ย่างผ่านมา หน่อไม้ไร่พี่น้อง นี่ล่ะเขาเรียกหน่อไม้ไร่ของแท้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่หน่อจั่งซี้พี่น้อง เอาไปแกะแล้วทุบแกงพี่น้อง นอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้อง รู้จักบ่คะพี่น้องคะ คือยายสานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เออ เป็นคนมักธรรมชาติอีป๊อกป๊อก แล้วก็ไปต้มยองย่านางพี่น้องเอ้ย อะไรก็ช่างเถอะค่ะทุกคนคะ ถ้า ถ้ามาอันเที่ยวหาหน่อไม้ยำน้ำห้วยค่ะพี่น้องคะ น้ำกำลังไหลจากห้วยเอื้อยเอื้อยเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นๆค่ะพี่น้องคะ มาเด้อพี่น้อง ยายสาพามา ฝุ่นนอนนึง นี่ยายสาสิมากินหน่อไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ อุ้ย มันกำลังออกอีกพุ่นน่ะทั้งใต้พี่น้อง โอ้ย ยังสิออกหลายอยู่นี่ค่ะพี่น้อง จั่งซี้เขาเรียกขึ้น ขึ้นเหี่ยวพี่น้องแบบซี้นะ พุ่นทางในมันยังออกปุ๊บถีบอยู่พี่น้อง แบบว่าพุ่น อุ้ย หน่อใหญ่ตัวทางข้างในพี่น้องเห็นบ่นะ อันเที่ยวหาหน่อไม้ยำน้ำห้วยค่ะพี่น้องคะ น้ำกำลังไหลจากห้วยเอื้อยเอื้อยเลยค่ะพี่น้อง มันกำลังสิออกพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นบ่นอหน่อไม้เด้นี่พี่น้อง หน่อไม้ไหลกำลังสิออกหลายอยู่นี่ ยังหลายอยู่ ภาษาก็เลยมาสำรวจเบิ่งว่าสีอีหลอเลยค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาเลาะกำกอกำก่อยหาหมบหาซองหาหน่อไม้ค่ะพี่น้องคะ เออ คิดน้องค่ะ ยังบ่ทันเบิดดอก ฝนก็ยังบ่ทันเบิดดอกค่ะพี่น้อง ภาษาก็สิเอาไปแกะ แกะแล้วก็สิทุบพี่น้อง ทุบแกงแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ทางใดผักใส่แงะมาทุบ เอ้ย มาแกงใส่นี่ โอ้โห แต่เก่ายายสาก็มาหาสิบเบ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ซ้ำสิปิ้งสิกินแลงกินเที่ยงนี่ก็ยายสาก็มานั่ง นั่งสิดหม้องนี่ล่ะ เหี่ยวจั่งซี้เขาเรียกขึ้น ขึ้นเหี่ยวพี่น้องแบบซี้นะ พุ่นทางในมันยังออกปุ๊บถีบอยู่พี่น้อง แบบว่าพุ่น อุ้ย หน่อใหญ่ตัวทางข้างในพี่น้องเห็นบ่นะ นอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้อง รู้จักบ่คะพี่น้องคะ คือยายสานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เออ เป็นคนมักธรรมชาติอีหลีอีหลอเลยค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาเลาะกำกอกำก่อยหาหมบหาซองหาหน่อไม้ค่ะพี่น้องคะ เออ คิดน้องค่ะ ยังบ่ทันเบิดดอก ฝนก็ยังบ่ทันเบิดดอกค่ะพี่น้อง เทสาก็สิเอาไปแกะแกะแล้วก็สิทุบพี่น้อง ทุบแกงแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไร่พี่น้องนี่ล่ะเขาเรียกหน่อไม้ไร่ของแท้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่หน่อจั่งซี้พี่น้อง เอาไปแกะแล้วทุบแกงพี่น้อง เอาไปทุบแกงแซ่บให้ได้นะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แล้วพี่น้องไปเบิ่งก่อน สิหักไปแกงอยู่มื้อแลงพี่น้องคะ เอาไปทุบแกงแซ่บให้ได้นะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แล้วพี่น้องไปเบิ่งก่อน สิหักไปแกงอยู่มื้อแลงพี่น้องคะ นอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้อง รู้จักบ่คะพี่น้องคะ คือยายสานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เออ เป็นคนมักธรรมชาติ เอาก็สิมาแล้วนี่นะ หน่อไม้ก็สิจักเซาออกพี่น้องก็สิมาแบบออกบ่หลายจั่งซี้พี่น้อง มันก็สิแซ่บพี่น้องเอ้ย น้องคะ หน่อไม้แบบนี้สินะยายสามักคักๆเลย แกะออกแล้วก็ทุบป๊อกนี่มันสิแกงแซ่บ ยายสาก็บ่อยากพี่น้องบัดนี้ ย่างผ่านมา มันบ่แม่นดอก ลาวตาบ่ดี เออ ต้องโทษลาวตาบ่ดีคักๆ พี่สาวนี่ มันมีอยู่แหมพี่น้อง พอได้แกงอยู่ นอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้อง รู้จักบ่คะพี่น้อง